ครับพี่น้อง วันนี้ ได้เจ้าสว่าน เป็นแบบ กระแทกนะครับ นี่นะครับ มันยากนะครับ นี่นะครับ กระแทกเจาะ เหมือนสว่านไฟฟ้าเลยนะครับหัวเหมือนกันเลยนะครับ มีสองหัวแถมให้แบตสองก้อนนะครับ หนึ่งเก้าเก้า วี ที ครับ ได้อะไรมาบ้างนะครับนี่ดอกสว่าน ครับแล้วก็ตัวสกัดนะครับ มี ดอกสว่านมีตัวสกัดนะให้มานะครับ ก็ นะครับนี่สกัด หัวแหลมนะครับ นี่ก็ สกัด หัวซิว ดอกสว่านครับ มีหลายรุ่นนะครับนี่รุ่นใหญ่ครับ ข้างบนก็จะเป็น เคลือบเหมือนจะเคลือบ ทองเหลืองทองแดงมา ครับ มีดอกเล็กดอกใหญ่นะครับ ครับ สิบสอง สิบสองมิล ครับ นี่ สิบนะครับ ให้มาเยอะนะครับชุดนี้แถมให้มาเยอะมากนะครับ หัวนี่เจาะดีนะครับ ลองเจาะแล้วใช้ได้เลยครับหัวเข้าดีมาก แปดอันนี้แปด ครับ มีแปดไอตัวเมื่อกี้ อันนี้ อันนี้หกครับ นี่ นะแล้วก็มีตัวชาร์จนะครับ ตัวชาร์จแบบ แล้วก็แบตนะครับให้มาสองลูกนะครับ แล้วก็มีหัวแปลงนะครับหัวแปลง ใช้กับสว่านทั่วไปนะนี่ พร้อมดอกจำปาให้ด้วยนะครับ ความแรงก็ไม่แพ้นะครับกับสว่านไฟฟ้านะครับ ก็มีปรับซ้ายขวานะครับนี่ ปกติแล้วมันมันไฟฟ้ามันจะไม่มีนะแต่ตัวนี้มันมีปรับซ้ายขวา ครับลองใช้ดูแล้วก็โอเคนะครับรุ่นนี้ โหดดีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ครับอันนี้เจาะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ใช้ได้นะ ถ้างานแบบ ไฟฟ้าไม่ถึงนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะ ครับ อันนี้แบบ ค้อนนะครับ นะใช้แล้วประทับใจนะครับ ตัวนี้โอเคเลยนะครับ ผ่านนะ สำหรับใครที่อยากจะได้นะครับ ลอง นะครับเรามาใช้ดูนะครับใช้แล้วก็ ผ่านนะใช้มา สองสาม งานแล้วก็ถือว่าผ่านนะครับ เรามารีวิวให้ดูนะครับ เนี่ยนะ สว่านกระแทกครับผม บนจ้านะครับ